อุ้ย อือหือ ปัว อื้อหื
คักอีหลีครับ
องาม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 
สุดยอดครับก้อนนี่ เนาะ อืออือ เออเออเออ สุดยอดเลยพี่น้อง งามหลาย
สีเหลืองอร่ามงามตาอือ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะมื้อนี้กะ พาพี่พ่อน้องมาเขาโคกเขาป่าครับมาหาเก็บผักหวาน มื้อนี้กะเฮากะเดินทางมากับ นาลูกจ้างอิสระคือเก่าครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาสวยแน่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ต้องลุ้นกันเบิ่งล่ะครับว่าสิเป็นจังไดผักหวานมื้อนี้ก็ได้ มียอดให้เฮาเก็บบ่ มีเขาเจ้าผู้ใดมาเก็บไปบ่ ไปครับไปลุ้นน้ำกันผุละ ทางในผุละ นะครับแม่น้องนัดพ่อแล้วเนี่ย ต้นแรกแหกหมานของเฮามื้อนี้อ่ะพี่น้อง กำลัง
อืม
งามๆเลย คุณคุณแม่นบ่นะ แม่นอยู่ ได้อยู่
ได้อยู่
นี่ก็งาม เป็นผักหวานตัวน้อยนะพี่น้องเนาะ
อืมงามคักยอด อืม อยู่สูงให้บ่าวดอนเก็บจ้า อุ้ยหมดกัด หมดกัดตากล้องแล้วบัดนี้ อืมงามงามงาม ถูกฝนหน่อยนึงยอดแตกงามดีแต่พี่น้อง
ฝนลิ้นเนาะทางนี้บ่แห้ง
มันซ้ำแรง
บ่แห้งคือทางเขาไปจับอึ่งหรอกครับ บ้านเขาก็บ่แห้งบ้านเขาก็บ่ได้ปลูกมันดอก
มดเตียงเด้น่ะเห็นบ่น่ะ <laughs> นี่เหลียวนี่เหลียว
ใช่ล่ะ โอ้โอ้
ไหน โอ้สองไม้สองมือเลย ป๊าด โอ้เจอต้นใหญ่แล้วจ้า
ต้นใหญ่แต่ยอด บ่ค่อยหัดปานใด เล็มเอาได้อยู่ เล็มเอาเอาส่ำนี้ล่ะ
ขอในเด้อมดแดง
อืออือ
เออ
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
<laughs> มดแดงไปไปไปต้นไม้
ยอดโอ้โหงามเลยพี่น้อง
อันนี้ ต้นนี้
ต้นหนึ่งครับ
อืม อยู่ข้างๆกันเลย หมดแล้ว
ต้นนี้นะพี่น้องกำลังเลยครับ กำลังเก็บเลย โอ้ยของเชีย ต้นใหญ่ดีอยู่เดะครับ พอกระเทินเราเรียกเอาตั้งแต่ยอดที่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ
รอยเขาเก็บไปก่อนอยู่เนาะ
แม่น มันก็เก็บก่อนอยู่ครับ
อันนี้ก็เพิ่งรัดใหม่
อ่อนเลย
เดินบนอ้อมต้นกันเนี่ยพี่น้องนี่นี่ นี่
งาม
สวยงามสีเหลืองทองเลยพี่น้องเลย โอ้ยแกงอย่างหวาน เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกโอ้เข้ากัน
หมดเท่านั้นแม่นบ่
เบ็ดเท่านั้น
อ๋อรอบหน้า ท่านเพิ่นอีกบ่ล่ะ บังเนาะพี่น้องเนาะ
อืมยอดนี้งามแท้
พอละ
ไปหาเอาต้นไม้ ต้นนี้พอแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้โหต้นนี้แม่พี่น้องต้นยางใหญ่ครับ
โอ้ยคุณน่ะเอา
ขึ้นเอาแต่ว่าขึ้นเอาจักกำนั่นแหละพี่น้อง
อึด อยู่สูงแต่ว่าก็งามงามสะอ่อนพี่น้องเอาปีนเอาจักหน่อย ระวังกิ่งหักเด้อ <laughs> เอาละ
ข้างในพี่น้องงาม
ได้กำหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เอาอีกจักกำ กระเทินขึ้น คุ้มค่าขึ้นอยู่เด้
ขึ้นเอาซ้ำนี่พี่น้อง
อืม งามงาม
ไป
ไป
เอาดอกกันครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็บอกว่าเก็บเอาโลดว่าซั่นดอก แซ่บอีกอย่างหนึ่งเป็นดอกตัวผู้บ่ติดหน่วยดอกเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
อืม
บางท่านก็ว่าคือบ่จง ไว้แต่เอาหน่วยมันว่าซั่นหน่วยมันหน่วยอ่อนมันน่ะแซ่บกว่าดอกอีกเพิ่นว่า เอ้าก็สิเก็บเอาแน่ครับ <laughs> คนละครึ่งทางเนาะ <laughs> บ่บ่บ่เก็บเอาหมด
แม่น้องน็อตก็ชอบกินดอกนี่แหละ น่าอร่อยไหมจ๊ะ อืม
เอาแต่ดอกอ่อนมัน ดอกแก้วบ่ต้องเอา
ตัวนั้น
อืมดอก น้อย บัง ใช่หรอวะ ตัวนี้นะพี่น้อง งามงามครับ เด็ดเอาหน่อยเงาๆ กำลังเตียด อืมเก็บที่ยากๆละมั้ง ครับ แต่ว่ามันก็บ่ยาวปานใดดอกพี่น้องมันก็จงไว้ได้อยู่
เรียกเอา
เอาละ
เอาละ ไปไม้ใหม่เรื่อยๆ
สุดยอดครับก้อนนี่
เดินไปเรื่อยๆ
ห่างเนาะ
เข้ามาเก็บก่อนก็เลยหาไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องแบ่งๆกัน มาก่อนกับมานก่อน
มาหลังกับมาหลังที่เก่า ดี ยอดนี่ไหมพี่น้อง
หักต้องเปาะเปาะเลยพี่น้อง นี่อ่ะ
ต้นบักแง่เลยพี่น้อง ตั้งค่าเลยเนี่ย
ถึงก้อนหิน
เอาก่อน ต้นนี้หลอดตากระจกแดงเด็ โอ้ยอดผักหวาน ใหม่ๆอ่อนๆเลย ใช่แหละต้นนี้ว่าท่านมีห้อยผู้ใดมาเก็บเลย มาลูกจ้างไปทางใดบ้าง ย่างแยกกันหาครับเพราะว่าโคกอะกว้างเนาะ
โอ้ย ถ้ายืนเก็บผักหวานน่ะ อย่างเท่ เนาะ ดอกก็มี
ดอกว่าเอาดอก หน่อยอยู่ อืม
ถึงบ่
มาถึง อึ๊บโอ้น้ำคุณน้ำก็ที่ได้ขึ้น งามแท้ ยื้อแล้วได้บาทนี่พี่น้อง
ข้างล่างหมดแล้ว ขึ้น ไหวไหม อึด
โอ้โห เจ้าของ
จะคู่
หมดแดง อืมที่ได้จะกำเนาะ อืออือ เออเออเออ สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้โห หมดแดง
อืออืออือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางานนี้ลงมานี่ โอ้หัก โอ้ เยี่ยมเลย โอ้หยอดนะ เย็บ
เต็มมือเลยมดแดง พอแล้วพอแล้ว
เออเออเออ โอ้พี่น้อง โอ้เสียดายแท้ ลิ้มเอาครับ งามดี แตกไม้ของแท้เลยพี่น้อง อือหยอดไหม
งามค่ะ
เก็บเอาแต่หยอดเงามันเนาะ เอาทำนี้ละ กำลังพอเก็บเลยครับตัวนี้
วะอ่อนอ่อน อ้วอ้วอ่อนอ่อน อืม
งาม
งามงามงาม
หยอดงาม ดอกงาม
ไหน พาด
งามหลาย
สีเหลืองอร่ามงามตาอือ
เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่แป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวยอดมันสิหักครับ
อึด ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง อืม
บังเนาะพี่น้องเนาะมือบัง
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้อันนี้เอาได้บ่เนี่ย อือหัว
อืม เอาเท่าที่ได้ ได้
เสียดายเนาะ โอ้โหยอด
อืมก้อนนี้อยู่ข้างก้อนหินเลยนี่ เคลียร์พื้นที่
หักต้นแห้งนะครับไม่ได้หักต้นสด เป็น เคียงเคียงตาป่ะพี่น้อง <laughs> มันหามุมเขาไม่ได้ครับ อืม อ่ะ แม่น้องน็อต เห็นแล้วครับอ่ะ
ออกไต่ก้อนหิน
หอบเลยพี่น้อง
เก็บยากจักหน่อย อากาศมันร้อน
ต้นนี้ยอดย่างง่ายเลยเนาะวะดี เอาเอาได้เท่าที่เอาได้นะ
ยิบว่าถือ รุดมือจ่อย
งาม หมานนะครับ ต้นหนึ่งนะพี่น้องเขาเก็บถ่าแม่น้องนอน
โอ้ ตากล้องก็เริ่มเหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยอู้ละ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ผักหวานก็ค่อนข้างจะ หายากกว่าทุกรอบ
ห่าง แม่นเพราะว่าคนเพิ่นเริ่มหาหลาย
อืม
ฝนมันลิ้นมาใส่ ยอดสวาตกเถอะว่าลิ้นซะ
อืม
บ่แห้งเนาะอยู่เขต
แดดออกแป๊บเดียวแห้งโคโล นี่ข้างๆกันจ้ะ
แต่ก็ถือว่าพอได้กินอยู่เนาะ
โอ้ยเหลือกินพุ่นละ
อยากกินบ้านเฮามันบ่มีเลยเด้ บ้านเฮามี บ่กี่ต้น ต้นใหญ่ๆพุ่นล่ะ ต้นใหญ่ๆต้นในดง
อันนี้ก็มาหมายต่างบ้านจ้ะพี่น้อง แต่ก็ไม่ไกลมาก โอ
ปู
้
ย
ย อือหือ ปัว อือหื
คักอีหลีครับ
องาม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 
ครับพี่น้องจะมาถึงช่วงสรุปผลงานในการเก็บผักหวานของเฮามื้อนี้แล้วเนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งผลงานของเฮาก่อนเลยครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้เพราะว่าเฮาก็ มาสวยแน่เนาะก็อาจสิบ่หมานทอทุกๆมื้อแต่ว่าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าพออยู่พอกินอยู่ดอกครับยอดก็งามดีดียอดอกหัวใหญ่ๆก็มีเนาะ <laughs> เบิ่งของงานลูกจ้างครับบัดนี้
เนี่ยครับ ก็ถือว่ามีความหมานอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้มาสายๆเก็บไปเก็บมาผักหวานก็เหี่ยวลงครับคนก็เริ่มเหี่ยวลงคือกันฮ้อนแดดครับมื้อนี้โอ้ยคนก็หาหลายมาที่หลังก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้
เอาครับคลิปนี้เฮากะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า